ครับเรามาดู การถอดนะครับเมื่อสักครู่ก็มี การถอดออกจากรถนะอันนี้ก็จะ เอา ไอ้ตัวขันก็คือ ตัว ดึงสปริงดึงออกมาแล้ว แต่ลักษณะการดึงออกมาก็คือลูกยางตัวเนี้ย ลูกยางตัวนี้นะครับมันขาดแล้วก็ ลูกปืน ดูนะครับลูกปืนนี่แตก ที่ มันมีปัญหา ก็น่าจะ หนักหน่วงอยู่ครับ อย่างนี้นะครับแตกหมดเลย ก็ไม่มีอะไรเหลือละก็คือเสียงที่ดังก็แก๊กก็แก๊กนั่นคือ ปัญหาคือตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะครับ ดูกัน ก็ สงสัยมานานว่าไอ้ตัวขาวๆตัวนี้คืออะไร ก็น่าจะเป็นตัวที่ขาดก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ขาด ก็เลยว่า ตัวนี้เบ้าโชค พร้อมลูกปืนก็อยู่ที่580ตีไป600ซื้อก่อนปีใหม่ ก่อนสิ้นปีประมาณสัก อาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็ปี65ละตอนปี64ผมซื้อ เดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีการใส่และการถอดนะครับ ขออนุญาต มันมาในลักษณะนี้ก็ น่าจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ยมันบานออก ก็ ถอดออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ต้องระวังมันดีดคืนนะ ผมก็ คิดอยู่กลัวมันจะกระแทกกลับคืน ว่า มีปัญหา อันนี้แตกมาแล้วเดี๋ยวผมจะจีเอาแค่เท่าที่มี ว่าจะซื้อมาใส่ก็ ยังไงหรือจะเอาตัวอย่างไปซื้อเพราะว่าไหนๆก็เปลี่ยนแล้ว อันนี้ถอดออกมาแล้วก็ ลูกยาง ตรงนี้ น่าจะเป็น ลูกยางกันกระแทกนะ ที่เขาบอกว่ามัน ลูกยางกันกระแทกน่าจะตัวนี้นะ แต่ก็ ถามว่าขาดไหมมันก็ไม่ขาดนะ ก็ น่าจะอยู่แค่นี้เนาะเพราะผมไม่เห็น สภาพที่มันเหลือเดี๋ยวผมต้องเอาตัวอย่างไปให้ ร้านเขาดูกับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเบ้า ตัวบนหรือตัวล่างผมจำไม่ได้อีกแล้วเมื่อสักครู่ถอดออกมา น่าจะเป็นเบ้าตัวบนเบ้าตัวบนไม่ใช่ เบ้าตัวบนมันน่าจะประกบกันอย่างนี้ ใช่ กดในลักษณะนี้แล้วก็มีลูกยาง ตัวนี้ลองอย่างนี้โอเค โอเคน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะนะ จากที่ดูมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ครับ อันนี้วางไว้ก่อน ส่วนไอ้ยางตัวนี้เป็นขอบยางผมไม่รู้ว่าเป็นตัวรองตัวไหนน่าจะเป็นรอง อยู่กับเบ้าโชคไอ้ตัวเหล็กเขา เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปซื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไปดูตัวอย่างจากตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้มันน่าจะอยู่แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมใช่ไหม น่าจะอยู่แค่นี้ก็ มันไม่มีต่อไง ก็เดี๋ยวผมต้องดู YouTube อีกรอบนึง ส่วนตัวอื่น โชคนะ ที่เขาบอกให้เช็คดูว่าโชค ดีไม่ดีก็ให้กดลงไป เดี๋ยวนะครับ ขอ ใช้แรงกดตัวนี้ดูก่อนว่า เขาจะนับโชคกันยังไงว่าโชค ยังใช้ได้แต่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับมันจะเด้งมันจะขึ้นหนืดๆใช่ไหม มันน่าจะค่อยๆขึ้น ถ้าโชคดีใช่ไหม แต่โชคไม่ดีก็ จะไม่ขึ้นเลย นะครับ แต่เขานับวินาทีเท่าไหร่ไม่รู้ว่าโชคดีไม่ดี ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นเขากดนับวิ แต่อันนี้ว่าค่อยๆขึ้นเนาะ วางไว้ก่อน ตัวนี้ขาดหมดแล้วต้องไปซื้อมา ดู ซื้อมาไม่รู้ว่าคู่เท่าไหร่ ถ้าจะไม่ใส่เหรอมันเป็นการฝุ่นใช่ไหม การฝุ่นไหนๆเราถอดมาแล้วถ้ามันไม่แพงเกิน ตัวนี้น่าจะซื้อมาใส่ คู่มันเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ก็วิ่งออกไปไกลเหมือนกันนะ พูดถึงเราไม่ใส่มันก็จะเห็นนะ ใส่แล้วมันก็จะเห็นแกนตัวนี้แต่มันก็ไม่ได้กันฝุ่น แต่ถ้าซื้อ ถอดแล้วซื้อมาใส่เลยก็น่าจะโอเค ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตไปซื้อของก่อน น่าจะล็อกไว้แค่นี้ก่อน ตอนนี้จากภาพรวม ที่ถอดออกมาแล้ว นี่นะครับ ถ้าไปจ้างเขาก็ แพงหน่อยก็คือ ถ้าจ้างแรงงานก็ขั้นต่ำก็น่าจะ คงคิดไป500 300 500เนี่ยครับ แต่ถามดูแล้วก็ไม่ต่ำกว่า500ผมก็เลยลอง ทำเองดูมั่งอยากรู้ ครับ ก็ ไปซื้ออะไรก่อนอย่างนั้น